เพราะหลังจากที่เราวิ่งเสร็จแล้ว เราก็รู้สึกว่าวันนี้อากาศมันร้อนเกินไปที่จะวิ่งต่อ เห็นแดดแบบนี้อุณหภูมิประมาณ สิบแปด องศานะ สิบแปด องศาสำหรับคนที่นี่คือร้อนมาก ตอนนี้เรากำลังปั่นจากจุดที่เราจอดรถ ว้าว เข้าตัวเมืองค่ะ จะพาทุกคนไปชมในเมือง Bloomington โดยที่ขี่ e-bike เนี่ยแหละค่ะ เส้นทางนี้เราสองคนน่ะ จะมาออกกำลังกายกันประจำ จะมาวิ่ง Hi แล้วก็สะพานนี้จะเป็นสะพานที่เกลียดมาก เมือง Bloomington เนี่ยนะคะ ก็จะมีมหาวิทยาลัย indiana ค่ะ เป็นมหาวิทยาลัยที่ดังในเมืองนี้ แล้วส่วนใหญ่คนที่อาศัยที่นี่ก็จะเป็นพวกนักศึกษาค่ะ นักศึกษาต่างชาติเยอะมาก โดยเฉพาะคนจีน แล้วก็นักศึกษาจากอินเดีย สิ่งแวดล้อมเมืองนี้น่าอยู่มากนะคะ ไม่ค่อยมีอาชญากรรม น้อยมาก ดูบ้านเรือนนะคะ ที่เห็นนี่เป็นอพาร์ตเมนต์ของนักศึกษานะคะ หลังหนึ่งบางทีก็จะมีสามห้องนอน สี่ห้องนอนค่ะ เขาก็จะคิดเป็นชาร์จเป็นหนึ่งห้องนอนแต่ละราคา ก็จะแตกต่างกันอยู่ที่ไซส์ บางห้องก็จะมีห้องน้ำในตัว แต่ส่วนห้องครัวก็คือใช้รวมกัน อันนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟนะคะ มีที่ให้เช่าสกูตเตอร์ Be careful อย่างหนึ่งที่อ้อยชอบ ระบบเมืองของเขามันจะดีมาก คือเราสามารถปั่นจักรยานไปได้ทั่วเลยอะค่ะ เวลาที่เขาก่อสร้างเนี่ย มันจะถึงกันหมดทุกที่ ที่เราเห็นผ่านมาก็จะเป็นคนไร้บ้านนะคะ มีทุกที่ค่ะที่อเมริกา อันนี้ก็จะเป็นอาคารร้าง มี Graffiti ค่ะ เวลาที่อากาศดีๆ มีแดดออกนะคะ ทุกคนก็จะพยายามออกมาข้างนอก มาใช้ชีวิตนอกบ้าน เพราะช่วงเวลาที่เราอยู่ในฤดูหนาวเนี่ย มันประมาณเอ่อ เกือบหกเดือนนะคะที่อากาศเย็นไม่สามารถทำอะไรได้ ซ้ายมือด้านหน้าที่เพื่อนเห็นเป็นกล่อง อันนั้นก็คือป้ายรถเมล์นะคะ น่ารักมาก กระจุ๋มกระจิ๋ม ตรงนี้ก็จะเป็นร้านค้าค่ะ ซูเปอร์มาร์เก็ต Kroger เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ดังของ america ค่ะ แล้วก็ฟาสต์ฟู้ดนะคะ Wendy's ส่วนใหญ่ก็จะขายเป็นพวกแซนด์วิช แล้วก็ไก่ทอดค่ะ ยังไม่มีไปที่เมืองไทย Wendy's สิ่งหนึ่งที่อ้อยกลัวเวลามาขี่ในตัวเมืองก็คือเวลาที่เราจะต้องขับตัดกับถนนเนี่ยค่ะ กราฟฟิตี้น่ารักมาก รถถ้าเขาเห็นคนกำลังจะข้าม หรือคนปั่นจักรยานจะข้ามถนนเนี่ย คนขับรถเขาจะจอดให้ แต่มันก็มีนะบางครั้งที่แบบเราเอ่อ
เห็นไหมเขาน่ารักอะเขาแบบว่า
ขี่น่ะหรือว่าเรากำลังวิ่งอยู่เนี่ยมันก็มีบางคันที่มันไม่จอดนะ
ฉันรอให้ยูเดินไปนะ
มันเหมือนแบบขับขึ้นมาเลย เห็นไหมมันจะดูแบบว่าเก๋มากปั่นจักรยานในเมือง อารมณ์แบบว่า โอ้โห สดชื่น แต่ลองถามกลับกัน ถ้าเราปั่นที่เมืองไทยอะคะ อากาศมันร้อน มันไม่ได้สนุกอะ แล้วก็ถนนหนทางมันก็ลำบาก โอ้ยเจอเจ้าถิ่น เจอเจ้าถิ่น <chuckles> คนที่นี่รักน้องหมามาก ไปไหนก็จะพาน้องหมาไปด้วย มันเหมือนภาพในฝันไหมแบบหลาย ๆ คนก็จะแบบว่า อุ๊ย อยู่เมืองนอกปั่นจักรยานกันมันดูคูลมาก ดูโรแมนติก You with you Hi นี่ค่ะอาคารเก่า ที่เพื่อนๆเห็นตึกสูงใหญ่เนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นอพาร์ตเมนต์นะคะ ช่วงหน้าหนาวที่แทบจะไม่เห็นผู้คนเลยอะ แต่พออากาศอบอุ่นนี่ โอ้โห ไม่รู้มันออกมาจากไหนกันนักกันหนาดูอาคารนะ Graffiti ให้เพื่อนๆดูเราก็จะเห็นคนนั่งชิลๆตากแดด บางคนก็นอนเกลือกกลิ้งอยู่ตรงสนามหญ้าเลย เราจะเห็นคนวิ่งตลอดเส้นทาง เพราะวันนี้อากาศดี บางครั้งดีของเขาก็อาจจะไม่ใช่ดีของเรานะ นี่ก็จะเป็นสะพานเก่าค่ะ ตรงนี้ก็จะแบบเป็นที่อยู่ของคนไร้บ้านมาอาศัยอยู่แถวนี้เยอะอยู่เหมือนกัน Turn right. ฮอตหิวค่ะ ก็เลยจอดข้างทาง